สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงเมื่อไม่นานนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับผู้เล่านะคะ เรื่องมีอยู่ว่าฐานะครอบครัวเขามีฐานะที่ค่อนข้างดี ครอบครัวของเขามีทั้งที่นาที่ไร่ที่เยอะมาก แต่ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรหรือกรรมอะไรที่ทำให้ครอบครัวของเขาจากที่ฐานะดีกลับมีฐานะที่ยากไร้ขึ้น เริ่มจากการขายที่ไร่ที่นา บ้านไม้เคยมีหลังใหญ่โตก็เริ่มทรุดโทรม จะต้องรื้อมาปลูกใหม่เป็นกระท่อมไม้บ้านเล็ก เขาคิดอยากจะปลูกบ้านแบบหลังเก่าๆใหญ่ๆโตๆ แต่ว่าไม่สามารถที่จะปลูกได้เพราะเงินไม่มีจ้างช่างมาสร้าง ส่วนไม้ที่รื้อมาจากบ้านหลังใหญ่ก็มาปลูกกระท่อมหมดแล้ว ส่วนที่เหลือก็วางเอาไว้ข้างๆกระท่อมแล้วพากันไปทำงานที่กรุงเทพ หวังว่าจะมีเงินมาสร้างแบบเดิม พอทุกคนไปทำงานที่กรุงเทพบ้านกระท่อมที่ปลูกไว้ไม่มีคนอาศัยอยู่ก็โดนปลวกกิน ไม้ที่วางเอาไว้ข้างๆก็โดนกินหมด ไม่เหลืออะไรเลย จากที่คิดจะปลูกบ้านหลังใหญ่ๆแบบเดิมก็ไม่ได้แล้วไม่มีไม้เหลือ จึงมาปลูกบ้านแบบชั้นเดียวที่เป็นปูน และพอมาปลูกบ้านปูนเอาไว้ก็ไม่ได้อยู่ ต้องกลับไปทำงานกรุงเทพหาเงินมาต่อเติมบ้านเพิ่ม ครอบครัวนี้มีอยู่กัน4คน มีพ่อแม่ลูกชายและก็ลูกสาว มาทำงานกรุงเทพได้สักระยะ ลูกชายก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกชาย1คน แต่อยู่กับเมียได้ไม่นาน เมียก็ต้องไปมีครอบครัวใหม่ ทิ้งลูกไว้ให้กับฝ่ายผู้ชายเลี้ยงดู ปู่กับย่าก็เป็นคนเลี้ยงดูหลานมาจนโต หลานชื่อว่าโค้กใช้นามสมมุตินะคะ พ่อโค้กหนีครอบครัวแล้วก็โค้กไปบวชแบบไม่สึกจนทุกวันนี้ตัดทางโลก โค้กโตมาด้วยการเลี้ยงดูของปู่และย่า และก็น้าสาวน้องของพ่อ โค้กคิดเสมอว่าตัวเองโตมาขาดความรักความอบอุ่นจากพ่อกับแม่ เริ่มทำตัวเกเร คบเพื่อนที่เกเร ไปโรงเรียนบ้างไม่ไปบ้าง เริ่มมีการชักจูงสิ่งที่ไม่ดีจากเพื่อน โค้กเริ่มสูบบุหรี่มีการขโมยเงินปู่ ย่าก็สั่งสอนสิ่งดีให้กับโค้กให้โอกาสหลานตลอดทุกครั้งที่ทำผิด โค้กก็รับปากปู่กับย่าว่าจะไม่ทำผิดอีก แต่โค้กก็ทำแบบเดิมมาสักพักหลังๆเริ่มหนักขึ้น จากการสูบบุหรี่ก็มาเล่นยามั่วสุมสิ่งมึนเมาส่งยา ปู่กับย่าน้าสาวก็เริ่มละอาไม่ไหวกับสิ่งที่โค้กทำมันหลายครั้งมากๆเลยสั่งสอนกลับไป ปู่เลยส่งโค้กกลับมาอยู่บ้านปูนที่สร้างเอาไว้ที่ต่างจังหวัด แต่ก็ยังไม่มีใครมาอยู่ เพราะคิดว่าเป็นหนทางเดียวที่ทำให้โค้กห่างจากเพื่อนได้และสิ่งมัวเมาที่ผิดๆ เพื่อให้โค้กกลับกลายมาเป็นเด็กดีขึ้น ส่งโค้กมาเรียนกศน.ตอนอยู่กทม.โค้กโดนไล่ออกเพราะว่าความเกเร โค้กเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้าง โค้กเข้าเรียนกศน.ไม่เท่าไหร่ก็มีเพื่อนใหม่มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายทำตัวที่ดีได้ไม่นานก็กลับกลายมาทำตัวเกเรแบบเดิมพาเพื่อนมาบ้านทั้งหญิงและชายพอย่ารู้ข่าวโค้กก็เริ่มตรอมใจคิดมากเพราะความรักหลานคนนี้มากและก็ตรอมใจที่ลูกชายไปบวชไม่สึกและไม่เคยส่งข่าวคราวมาเลยติดต่อก็ไม่ได้ไปบวชอยู่ทางภาคอีสาน ร่างกายของย่าก็เริ่มทรุดโทรมป่วยอยู่มาไม่นานเท่าไหร่ย่าก็เสียชีวิตลงปู่กับน้าสาวก็นำศพย่ามาทำพิธีที่บ้านต่างจังหวัดพอเสร็จพิธีเรียบร้อยทางศาสนาน้ากับปู่ก็ทำงานอยู่กรุงเทพต่อให้โค้กอยู่บ้านและน้าคอยสั่งสอนโค้กอยู่ตลอดเวลาให้เป็นเด็กดีโค้กก็รับปากน้าและก็ปู่ จะไม่เกเรอีก โค้กยังรับปากไม่ถึง3 เดือนก็ทำตัวเกเรและก็หนักกว่าเดิมจนชาวบ้านแถวนั้นทนไม่ไหวไปแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ ไปเจอกำลังมั่วสุมต้มน้ำกระท่อมกันอยู่ตอนนั้นน้ำกระท่อมยังผิดกฎหมายอยู่ตำรวจก็เลยจับทุกคนไปพอปู่รู้เรื่องก็ต้องนั่งรถจากกรุงเทพมาประกันตัวโค้กปู่คิดว่าอยู่ที่ไหนก็เหมือนเดิมเลยให้โค้กกลับไปอยู่กรุงเทพด้วยจะได้อยู่ในสายตาของปู่กับน้าปู่ก็อบรมโค้กเหมือนเคยๆแล้วก็ถามโค้กไปว่าอยากทำงานไหมถ้าอยากทำงานปู่จะออกรถมอเตอร์ไซค์ให้1 คันให้โค้กไปวิ่งส่งอาหาร โค้กรับปากปู่ว่าจะเป็นเด็กดี ปู่ก็เลยออกรถมอเตอร์ไซค์ให้โค้กเพื่อไปทำงานวิ่งส่งอาหารแล้วก็ให้โค้กผ่อนต่อเดือนไหนส่งไม่ไหวปู่กับน้าก็ช่วยส่งให้โค้กทำงานส่งอาหารได้ไม่ถึงครึ่งปี โค้กก็กลับไปหาเพื่อนเก่าๆสมัยส่งยาโค้กเริ่มไม่ส่งอาหารอย่างเดียวแล้วเริ่มส่งยาด้วยผลสุดท้ายโค้กก็โดนตำรวจจับอีกรถของโค้กก็โดนยึดไปด้วยปู่ก็ยังต้องไปเสียเงินประกันตัวโค้กอีกหลังจากวันนั้นมาโค้กก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยนั่งกินนอนกินให้ปู่กับน้าเลี้ยงเพราะว่าไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเพราะประวัติของโค้กไม่ดี และก็ทำให้โค้กมีเวลาว่างไปหาเพื่อนมั่วสุมกันตอนปู่กับน้าไปทำงานและมันก็มีเรื่องกันจนได้เมื่อโค้กเมายาไปเจอคู่อริพอดี โค้กขับรถเอามอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าขวางคู่อริพอดี พอคู่อริเห็นท่าไม่ดีก็วิ่งหนีโค้กกับเพื่อนไปโค้กกับเพื่อนวิ่งตามคู่อริไปแล้วก็ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้โค้กกับเพื่อนวิ่งตามไปทันเพื่อนได้ใช้มีดแทงจนคู่อริเสียชีวิตลงคาที่โค้กกับเพื่อนก็โดนตำรวจจับแต่เพื่อนของโค้กมีเงินก็เลยประกันตัวออกมาสู้คดีคนที่เสียชีวิตเป็นคนจนไม่มีเงินมาต่อสู้คดีและคนตายก็พูดอะไรไม่ได้แต่กรรมก็คือกรรมไม่ถึง3 เดือนโค้กก็มาโดนเพื่อนผู้เสียชีวิตมาแทงข้างหลังหลายแผลในวันที่โค้กออกมาหาเพื่อนและในวันที่โค้กจะออกมาหาเพื่อนปู่ก็ห้ามแล้วและเตือนแล้วแต่โค้กไม่ฟังปู่บอกแต่ว่ามีธุระไปแป๊บเดียวไปครั้งนี้โค้กไม่ได้กลับมาหาปู่อีกเลยโค้กออกจากบ้านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมีมูลนิธิส่งข่าวมาหาปู่ว่าโค้กโดนแทงจากคู่อริเก่าเจ็บสาหัสหนักมากส่งโรงพยาบาลแต่โค้กไม่รอดกับแผลที่สาหัสมีดแทงจุดสำคัญแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ และก็เสียชีวิตลง ก็เหตุการณ์ของโค้กก็เป็นข่าวนะตอนนั้น ปู่กับน้าก็พาศพโค้กไปทำพิธีที่บ้านต่างจังหวัด คืนแรกสถานการณ์ปกติทุกคนเศร้าและเสียใจ คืนที่สองมีเพื่อนโค้กมาร่วมงานด้วย บอกว่าโค้กนั่งอยู่หน้าโลงศพ ก้มหน้าร้องไห้ แล้วพอคืนที่สามโค้กก็ไปหาป้าที่อยู่ใกล้ๆกัน ไปเคาะประตูและเดินรอบๆบ้าน ป้ารู้ว่าเป็นโค้กก็เลยพูดไปว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ไปสู่สุคตินะ เดี๋ยวป้าจะทำบุญไปให้ เสียงก็เงียบหายไป พอทำพิธีทางศาสนาเสร็จเรียบร้อย หลังจากทำบุญ7วันให้โค้ก ปู่ซึ่งทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เจอและที่เสียไปทั้งย่าและก็หลานและก็ลูกชายที่ไปบวชแบบไม่สึก ไม่มาแม้แต่งานศพแม่ตัวเองและก็ลูกชายตัวเอง ปู่ก็เลยตัดสินใจไปบวชตลอดชีวิตไม่สึกเหมือนกัน เหลือแต่น้าสาวโค้กที่ไม่มีครอบครัวก็ต้องกลับไปทำงานอยู่กรุงเทพ ทำงานคนเดียวไม่ได้กลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดปิดเงียบ เกือบเป็นบ้านร้าง แต่วิญญาณของโค้กก็คงยังไม่ได้ไปไหน เพราะคนแถวนั้นมีคนเห็นบ่อย วันนั้นเพื่อนบ้านกลับจากการทำนามาดึก ก็เห็นคนนั่งอยู่หน้าบ้านกอดเข่าแล้วก็หันมามอง เขาคิดขึ้นได้ว่าบ้านหลังนี้ปิดไม่มีคนอยู่ พอมองชัดๆกับแสงดวงจันทร์สลัวๆในตอนกลางคืน เขาเห็นโค้กนั่งกอดเข่าก็ร้องไห้ เขาบอกว่าเขาเข่าอ่อนหมดแรงเดินเข้าบ้านแทบไม่ไหว พอตอนเช้ามาเขามาเล่าให้ป้าฟังว่าโค้กนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่หน้าบ้าน ป้าก็เลยพูดไปว่ามันก็คงไปไหนไม่ได้หรอก อายุยังน้อยแล้วก็เสียชีวิตแบบนี้ไม่รู้ตัว เสียกระทันหันโดยยังคิดว่าตัวเองยังไม่ตาย ป้าบอกว่าตอนที่มันเสียชีวิตอายุแค่ 19 เอง ผ่านมาได้ 2 ปีหลังจากตาย คนก็ยังเห็นโค้กอยู่ในบ้าน เดินวนเดินเวียนอยู่ในบ้านทั้งนอกบ้านระเบียงบ้าน คนแถวนั้นยังไม่กล้าที่จะเดินผ่านบ้านโค้กเลย และเวลาเดินผ่านไปก็ไม่มีใครกล้ามองเข้าไปในบ้านหลังนี้ เพราะมองเข้าไปทีไรก็เห็นเจอโค้กเดินอยู่ในบ้านตลอดเวลา ก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าชอบกดถูกใจ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็รับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ